แจงจะไปทำอะไรวันนี้ไปดูแมโคแจงจะพาเพื่อนไปดูแม่โคเหรอทางนู้นทางนู้นแม่โคมีกี่คันท,ทางอยู่ไหนแม่โคอยู่ไหนหืมมีกุกไก่ด้วยมีคุกไก่ด้วยอันนี้แจำก็อยู่บ้านญาอีกวันนะครับบมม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 มอมอมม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 อกมมมมมม มึงัด้ปะมึงจุัวมมองจตัวมีมมมองจุดะไหนอะไรเดี๋ยวพามีดูแม่โคกับรถดำนะครับรอรถกับคุณย่าก่อนมุมมามามมามุมม ไปกลับไปหาพี่ออกัพก่อนไปเชิญพี่ออัไปด้วยกลับกลไปเชิญพี่ออคัพก่อนไปรถครถไยรถไถรเอเลยรถไถเนี่ก็มาไวมามครับไม่โคอยู่ไหนอะ

เฮ้ยเยขอสามชาิแใส่แล้วลมแรงเหรอใจเพิ่งโลงอย่าเพิ่งลงลมามาอีกัแวอย่าพถต่ีบแเลยไม่บีบแเลยขอสชายังไง ขอสามชาไงบอไงแม่โคโคกำลังขดดินอยู่ทนอะี่ดน้ำด้วยตกปลาตรงนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วดมาอีกแล้วดมาอีกแล้วเดี๋ยวเพิ่งลงใช่ขอสามชาเลยนะมาเจอขอสชาเลยนะ ออกยืนยืนยไม่โาแล้วแล้วือคันเขาอีส่แล้วอะขอส ok. ามชาเลยนะออขอสามชาเลยล็วขอสามาเลยล้ <c oughs> อามาคันนี้ไม่มีสามชาเลยคันนี้ไม่มีสามชา,าเลย

Abang, pasang-pasang. Oh <laughs>